แล้วก็ แม่นะท่านรอง พูดมาท่านรองทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงอ่ะ แม่ก็พูดได้แต่ภาคปฏิบัติภาคที่รู้ที่เห็นนั่นแหละจ้ะ แต่ถ้าภาษาบาลีก็เหลวเปรี้ยว บางทีมาดูทบทวนดูทีหลัง ภาษาบาลีแม่ ก็ผิดผิดถูกถูกแหละ แล้วแต่ใครจะให้อภัย ก็ดูสิอย่างพระโสดาเนี่ยแม่ก็พูดถึงว่า อันแรกอ่ะ แทนที่จะพูดสักกายทิฏฐิ หรือวิจิกิจฉา แม่ก็พูดสัมมาทิฏฐิ อย่างเงี้ยเพราะว่า สัมมาทิฏฐิก็รู้ด้วยนะเป็นความเห็นถูกต้องเชื่อบาปว่าบาปจริงๆบุญมีจริงสวรรค์จริงนรกมีจริงอ่ะแล้วทีนี้รู้อยู่แต่เวลาพูด ว่าพระโสดา ละตรงนี้แล้วก็ไปโทษว่า ทิฏฐิ อัตตาตัวตน ว่าสัมมาทิฏฐิทิฏฐิอัตตาตัวตนเหมือนพ่อแม่ของพระ เหมือนคุณแม่ท่านแม่ของพระสารีบุตรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านทิฏฐิ อัตตาตัวตนสักกายทิฏฐิ ที่แกสัมมาทิฏฐิแม่ไม่พูดให้ถูกต้องไงเพราะนั้นคือภาษาบาลีเป็นภาษาจำภาษา ตำราเป็นภาษาจำสัญญาแม่มันจำไม่ได้ พูดออกไปเต็มปากเต็มคำละสู่โลกด้วยยังไม่มีใครด่าอยู่นี่ เขาเมตตาเขาสงสารมั้ง นี่แหละนั่นรองแม่ก็เลยที่เล่ามาทั้งหมดเรื่องขององค์พระอนาคามีแบ่งภาคมาเกิดที่ว่าอยู่ในตัวน้องไนท์ที่ว่าน้องไนท์ลงมาช่วยโลกเนี่ยก็เป็นแบบนี้ล่ะแม่ ก็เห็นยังไงแม่ก็พูดอย่างนั้น พอดีก็ฝากไว้นะท่านรองอนาคตแม่ไม่อยู่ก็ ขอเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงได้เพราะว่ามีอะไรที่พระเจ้า อยากทำแล้วต้องการแล้วเมตตาจะทำไม่ได้นับภาษาแค่นี้ ตกลงแม่ก็ฝากว่าแม่ก็ อย่างนี้แหละจ้ะ ภาษาบาลีต้องให้อภัยแม่ ต้องอโหสิกรรมต้องไม่ถือเอาเรื่องใหม่มันจับมันสับสนอะ เนาะภาษาบาลี วิจิตอิจฉาใช่ไหมคะนั่นแหละข้อแรก หรือสักกายทิฏฐิอะเนาะ แม่ไปดันโพสสัมมาทิฏฐิ ผมไม่รู้ละ จ้ะ เอาเป็นว่าเรื่อง วันนี้เป็นยังไงก็ไม่รู้ เอาฝากไว้สาธุนะท่านรอง สาธุจ้าถูกไหมคะท่านรอง พอปฏิบัติเป็นปัจจตัง พอเป็นปัจจตังแล้ว รู้ได้เฉพาะตนแบบนี้ เอาไปบอกใครเขาได้หรอแบบนี้ เขาก็ไม่พวกปฏิบัติเขาก็ต้องเอาตามตำราไว้ก่อนมันก็เลยเป็นธรรมชาติไม่ผิดหรอกค่ะ แม่ถึงบอกว่า พระพุทธเจ้ามาสอน สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปท่านมาเห็นความจริงของโลกไหมของโลกสมมุติไหม พระองค์มาเห็นความจริงมาตรัสรู้ อยู่ในโลกสมมุติเห็นสมมุติ คือสิ่งมาเห็นความจริงในสมมุติน่ะแล้วก็มันเป็นรู้หมดว่ามันทุกข์อ่ะรู้หมดว่ามันเกิดแก่เจ็บตายรู้หมดว่ามันทรมานรู้หมดว่ามัน ลำบากทุกข์ยาก ทุกข์กายทุกข์ใจอ่ะแล้วก็ วนเวียนอยู่แบบนี้ไม่มีที่จบ พระองค์รู้ เขาถึงว่าธรรมะคือธรรมชาติ ทุกคนเขา คำนี้ก็อยู่ในตำราจริงๆธรรมะคือธรรมชาติ เขาก็เข้าใจอยู่แค่ธรรมะคือธรรมชาติไม่ใช่เหรอ ทีนี้เขาก็ไม่ได้ใส่ใจค้นลงไปลึกๆอีกอย่างนี้ ว่าเอ๊ะทำไมถึงว่าธรรมะเป็นคือธรรมชาติเพราะนั้นเวลาพูดถึงธรรมชาติเขาก็เลย ไม่ค่อยพูดถึงกันเพราะมันยังเข้าไปไม่ ยังไม่เข้าไปอีกจุดหนึ่ง แม่ก็ฝากท่านรองไว้เลยว่า คำว่าธรรมะคือธรรมชาติก็คือพระองค์มาตรัสรู้แจ้งโลกในโลกธรรมชาติแล้วมารู้เรื่องของธรรมชาติ แล้วก็ท่านก็เลยแจ้งเรื่องธรรมชาติเลยได้ความจริงจากธรรมชาติ แล้ว เลยจดบันทึกว่าธรรมะคือธรรมชาติเพราะพระองค์ธรรมะพระองค์ออกมาจากการตรัสรู้เรื่องธรรมชาติ คนก็เลยถือว่า อะไรก็ธรรมชาติอะไรก็ธรรมชาติก็แม่ ค้นของแม่ไปจนไปตันอ่ะไปตันที่ธรรมชาติน่ะ แม่ก็เลยพูดธรรมชาติธรรมชาติ จ้ะที่แท้ค้นลงไปอีกหน่อยนะ ก็คือว่าพระองค์มารู้ความจริงในโลกสมมติเพราะโลกสมมติมีแต่ธรรมชาติ แล้วพระองค์รู้ความจริงอยู่ในธรรมชาติก็เลยต้องจดตำราไว้ว่าธรรมะคือธรรมชาติ แล้วแค่นี้เองค่ะ ท่านรอง แล้วทีนี้ก็เลยสิ่งที่ผู้ที่ท่านเห็นก็ท่านปฏิบัติท่านถึงจะเห็น ท่านถึงมีคำว่าปัจจตัง เนี่ยวิญญูหีติเนี่ย เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ภาษาพระไตรปิฎกย่อ พอย่อแล้วก็ตีความหมายได้คนละแบบเพราะว่า คุณท่านรองก็เป็นผู้ให้ความรู้ก็น่าจะรู้ว่าลูกศิษย์ส่งการบ้าน ท่านรองให้คะแนนเท่ากันหมดไหมล่ะ ก็มันส่งบางคนก็ส่งได้อีก กี่เปอร์เซ็นต์คนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ท่านรองก็ไม่ได้ให้ 100% นี่นะ จนกว่าจะมีคน 100% สักคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น คำสอนในพระไตรปิฎก จึงทำให้มนุษย์เอามาแย้งกัน ทำให้ นักปฏิบัติเอามาขัด เอามาต่อต้านกัน โดยการที่ มั่นใจเขาก็ไม่ผิดไงที่แม่ว่าไม่ผิด จ้ะ แล้วเพราะว่าเขาเอาตามพระไตรปิฎกอะมาแย้งกับองค์น้องนายทำอยู่อะ กับคำสอนกับคำดำเนินอะทีนี้ภาคปฏิบัติมันจะออก ตรงกันข้ามเลยอะไม่งั้นหลวงปู่มั่นจะบอกหลวงตาเหรอ หลวงตาเป็นขอเป็นลูกศิษย์น่ะ เพราะว่าความเป็นมหาของท่านน่ะอย่าว่าท่านน่ะ ล่วงเกินนะ เอามันต้องเอาไว้ก่อนถ้ามาศึกษาภาคปฏิบัติเนี่ยมันตรงกันข้ามเลยอ่ะ ตรงกันข้ามเลยอ่ะมัน ภาคปฏิบัติกับภาคปริยัติน่ะ แม่ก็ฟังเทศฟังธรรมฟังพ่อแม่อาจารย์แล้วก็เอามา พิจารณาหาความ แตกต่างให้กับตัวเอง แม่ก็เลยอ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรออย่างเงี้ยค่ะ นั้นเวลาเขา แย้งกันแม่ก็เข้าใจนะจ๊ะ เพราะว่าจะเอาพระไตรปิฎกมาตัดสินเลยไม่ได้ เอาปริยัติมาตัดสินเลยไม่ได้ ต้องเอา ผู้ที่เอาปริยัติมาดำเนินผู้ที่เอาปริยัติ มาคลี่คลายแสดงเหตุ จนแตกจนแตกจนสลายละลายเป็นอนัตตา ก็ถึงจะเข้าใจเรื่อง คำสอนตามตำรา แต่ก็ขาดตำราไม่ได้อยู่ดีแล้วต้องตำราต้องมาก่อนอยู่แล้ว เขาถึงบอกปริยัติ เนี่ย แล้วก็เอามาปฏิบัติ แล้วก็รู้ก็คือปฏิเวทเนี่ย หลวงปู่มั่นท่านก็บอกนี่ ว่าขาดกันไม่ได้ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ต้องควบคู่กันเนี่ยเพราะนั้นคุณครูบาอาจารย์คุณของพระไตรปิฎกก็มหาศาล แล้วเราพูดเดินดำเนินตามเนี่ย มึงจะเอาไงอ่ะมึงจะเอา พ้นทุกข์ไหมล่ะมึงจะเอาไม่อยากเกิดไหมล่ะ มึงต้องรู้จักทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเนี่ย ก็อย่างนี้ล่ะค่ะท่านรองก็ พอ ไม่รู้แม่คุยมาทั้งหมดท่านลอง ลงมติว่าการเลยเวลา จะคอยดูการเวลาที่แม่พูดวันนี้ที่แม่ฝากไว้ ท่านรองก็นั่นแหละ พูด ลงมติถูกต้องแล้วค่ะว่า พระพุทธเจ้าไม่ให้เชื่อ <laughs> แล้วให้ดูการเกิดแล้วก็ถ้าเร่งก็ปฏิบัติให้รู้ขึ้นมาด้วยตัวเองแบบนี้เพราะจิตเป็นนักรู้ จิตเป็นนักรู้เหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นยาจกวิภพพยามาร ดำต่ำต้อยด้อยสกุลขอให้ชื่อว่าเป็นมนุษย์มีจิตเป็นนักรู้หมดเลยมีจิตเป็นผู้รู้หมดเลยมีจิตเป็นธาตุรู้หมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าจะเร่งไม่รอ เวลา อาจจะไม่เวลาที่เราอยากพิสูจน์เนี่ยเราอาจจะตายก่อนก็ยังได้เพราะว่าเวลามันนานแค่ไหนก็ไม่รู้ความจริงแสดงเพราะนั้น ดำเนินได้เลยค่ะดำเนินแล้วก็จะร้องอ๋อร้องอ๋อร้องอ๋อนะ แล้วก็จะรู้ขึ้นมาก่อนที่จะรอสถานการณ์ ที่จะรอฟัง ด้วยซ้ำค่ะแม่กล้าพูดอย่างนี้กับท่านรองเพราะท่านรองปฏิบัติมา แล้วก็เป็นลูกพระพุทธเจ้ามา เดือนละ4 วันนะ <laughs> ไม่ธรรมดานะเดือนละ4 วันนะคะ มนุษย์โลก4 ปีหนึ่งจะเป็นสักวัน2 วันจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้10 วันมีหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะนั้นแม่เลยเชื่อว่า ถ้าท่านลองลงมือ ปฏิบัติบอกแล้วว่าจิตมันเป็นนักรู้ จิตมันเป็นนัก เป็นธาตุรู้ จิตเป็นผู้รู้เพราะฉะนั้น ถามท่านลองกลับไปสักหน่อยได้ไหมว่าตกลงอ่ะเราจะบรรลุธรรมเนี่ย ใครพาบรรลุอ่ะ
เรานี่แหละ <laughs> ตัวเรานี่แหละ
<laughs> เห็นไหมล่ะเรานี่แหละคือชี้เป็นตัวสิ ใช่เราอะถูกแล้วชี้เป็นตัวออกมาเป็นตัวตัวเป็นหมวดหมวดเป็นไอ เป็นขัน <laughs> ใช่ไหม ท่านลองว่าไง ใครพาหลุด ใครเป็นต้นเหตุใครเป็นผู้จะเป็นหลักให้เรา รู้เรื่องจริงที่พระพุทธองค์มารู้เรื่องจริง <laughs> พระพุทธองค์มารู้เรื่องจริงในโลกธรรมชาติแล้วเราก็ต้องรู้เรื่องจริงในโลกธรรมชาติเหมือนกัน ค่ะแล้วโลกธรรมชาติมันอยู่ที่ไหนอ่ะมันก็อยู่ในสามแดนโลกธาตุ เนี่ย แล้วมันอยู่ที่ไหนอีกทีแบบนี้ ถูกไหม ให้แม่พูดเลยไหมให้แม่พูดเลยไหม <laughs> ได้รวดเร็วทันใจ
จ้ะ
ค่ะก็ในความจริงอยู่ในโลกธรรมชาติ โลกสมมุติก็สามแดนโลกธาตุเนี่ยแดนสวรรค์แดนนรกแดนมนุษย์นี่มีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงมีแต่สิ่งสมมุติเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็อยู่ในสามแดนเนี่ยทีนี้สามแดนนั่นมาอยู่ที่ไหน มันมาอยู่ที่ใจมนุษย์แบบนี้ ใจมนุษย์จับจอง เป็นตัวเป็นตัว ก็จิตมาจากธรรมชาตินะธาตุรู้มาจากธรรมชาตินะ ความ ธรรมชาติ มันมารวมเป็นเราจับจองเป็นเราพอเป็นเราธรรมชาติส่วนย่อยย่อยมาเป็นเราเราก็คือใจ ใจก็คือจิตเนี่ย ใจกับจิตเป็นของมนุษย์และใจกับจิต ตราบใดที่ยังไม่จัดการกับมันมันก็เป็นธรรมชาติอยู่นั้น จิตที่จะพาหลุดก็คือใจกับจิต ทีนี้ธรรมชาติเนี่ย มันมีอย่างหนึ่งที่อยู่เหนือมันคือสติกับปัญญาเนี่ย พอสติปัญญา มีแต่ในมนุษย์พระพุทธเจ้ามาค้นเจอ ก็เลยต้องเดินสติเดินปัญญาท่านถึงเรียกว่าพระมหาสติพระมหาปัญญาที่รู้แจ้งโลกด้วยพระมหาสติพระมหาปัญญาเนี่ย ทีนี้พวกเราก็มีสติปัญญาเหมือนกัน มนุษย์มีทุกคน นี่เอาสติปัญญาเนี่ยมาพิจารณา ข้อมูลที่พระพุทธเจ้าค้นเจอเราได้ข้อมูลจากท่าน ก็เหมือนนักเรียนที่ท่านลองสอนมาจนปัจจุบันนี้ก็นักเรียนก็ต้องเอาข้อมูลมาจากท่านคุณครูอาจารย์ คุณครูอาจารย์ให้การบ้าน นักเรียนต้องเอามาทำเหมือนกันเลย เนี่ยถ้าไม่ทำท่านรองจะให้ขึ้นชั้นไหมล่ะ จะให้สอบผ่านไหมล่ะ มึงกูให้การบ้านบนกระดานมึงเอาการบ้านกลับมาส่งมึงไม่ยอมเขียนคำตอบให้กูเลยแล้วท่านรองจะให้ไหมเพราะนั้นเหมือนกัน จิตกับใจต้องมาปฏิบัติค้นหาความจริงให้เกิดขึ้นที่จิต ที่จิตที่ใจตัวเองเพราะจิตใจตัวเองมันเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราจะแก้มันเราจะให้มันรู้ความจริงเราต้องเดินสติกับปัญญาที่มันมีมากับเราโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นมนุษย์มีจิต มีสติกับปัญญาที่จะแก้ธรรมชาตินั้น ที่แม่ถาม <laughs> ก็เพราะว่าแม่ เพิ่งจะเพียงแต่บางก็ไม่บังอาจถือว่ารวดเร็ว จะให้ท่านลอง เขาเพราะท่านลอง เชื่อเรื่องคำสอนพระเจ้าอยู่แล้วไม่เลยรวบรัดตัดตอนนะว่าที่ก็เลยเรียนให้ท่านลองทราบนี่แหละว่าที่แท้ ผู้จะพาเราหลุดได้คือสติกับปัญญาที่มัน มากับธรรมชาติแล้วมันมากับมนุษย์ทุกดวง แล้ว ก็ใจกับจิตเป็นผู้หลงใจกับจิตเป็นของธรรมชาติ ใจกับจิตแก้ใจกับจิตเพราะนั้นใจกับจิตต้องเข้าใจ ต้องรู้แจ้งแทงตลอดเกี่ยวกับ โลกสมมุติแล้วโลกสมมุติจะรู้แจ้งแทงตลอดได้ยังไงก็ ลงมือปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าปฏิบัติรู้ให้หมดเลยเรื่องแดนนรกแดนสวรรค์เรื่องเกิดแก่เจ็บตาย เรื่องทุกข์เรื่องสุข เรื่องพัดพรากเรื่อง เจ็บ เวทนา ความทุกข์ทั้งทางกายทางใจเรื่องโลกโลกเรื่องทุกอย่างโลก ในอารมณ์ของใจ โกรธโลภหลงทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนหลงโลกหลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงอารมณ์ของตัวเองหลงอากามตัณหากามราคะ พวกนี้เป็นเรื่องของอยู่ที่ใจที่จิตหมดเลย ทีนี้สติกับปัญญาต้องมาชี้แจงแสดงเหตุหมดเลย แล้วใจกับจิตใจกับใจเข้าใจจิตก็ได้ผล มันก็ลงตัวว่าผู้จะพาเราหลุดได้ก็คือ <laughs> ใจดวงนี้จิตดวงนี้เป็นผู้ยอมรับความอธิบายจากสติกับปัญญา และสติปัญญามีในเราพอดีด้วยธรรมชาติ แล้วเราจะเอาปัญญาเอาสติมาจากไหนเอามรรคเนี่ย เอามรรคมาดำเนินมรรคมาคือมรรคคืออะไรก็อริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดไง อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แก่นแท้ของพระศาสนา เนื้อแท้ที่จะกำจัดกิเลส ธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงได้ พระไตรปิฎกเรียกกิเลสเรียกมาร เรียกกรรมเรียกบาป เรียกทุกข์ เรียกปัญหาเรียกเวทนาเพียบ ฝ่ายเศร้าหมอง แต่ฝ่ายบุญเรียกแค่ว่า ความสุข สบายกายสบายใจ สั้นนิดเดียว นี่คือเรื่องของ การที่ว่า เรา จะอยากพ้นทุกข์ไม่อยากมา จะแก้ไขอะจะแก้ไขธรรมชาติอะ เพราะมันเป็นแล้วนะมันก่อตัวมาเป็นเราแล้วธรรมชาติมันอยู่กับเราแล้วอะ กฎจิตกับใจมันเป็นธรรมชาติอะเราธรรมชาติเป็นธรรมชาติครอบงำเราธรรมชาติเป็นเจ้าของเราธรรมชาติกดขี่เราธรรมชาติตั้งกฎเราธรรมชาติปกครองเราธรรมชาติให้ ชี้แจงเรา ชี้ทางเราชี้เหตุเรา ให้เราเป็นนักแสดงอะ ธรรมชาติให้เราเป็นนักแสดงธรรมชาติต้องทำตามมันอะ ถ้าตราบใดที่เรายังไม่เอา อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมีองค์แปดมาจัดการมันก็เสร็จมันเลยมันก็เป็นคนของมันต่อไปมันก็ครอบงำเราต่อไป มันหลอกล่อเราแค่ลาภยศหลอกล่อเราแค่กามมาตัณหา คือตัณหาอยากได้ทะเยอทะยานไม่สิ้นสุดแล้วก็กามมาราคะความลดแห่งกามแล้วก็ อารมณ์เมื่อสิ่งพวกนี้เราต้องแก้ไขหมดเลย ถ้าเราจะพูดถึงว่า อะไรพาเราออก แม่แจ้ก็ พูดยาวเลยทีนี้ โทรศัพท์มันอยากไม่ดังดีนัก <laughs> ก็ปิดท้ายรายการฝากไว้ ไม่รู้จะได้เจออีกหรือเปล่าเพราะมันปุบปับได้อย่างวันนี้แม่เหมือนกับเหมือนจะปุบปับแม่เหลือสติ วันนี้แม่ลง พอขึ้นรถแม่ไม่รู้ตัวอะไรเลยแม่มีแต่สติ ที่รับรู้ว่าแม่เมาแม่ลืมตาไม่ได้เลยเพราะยาที่เขาฉีดเข้าไปอ่ะ ที่ไหลแม่วันนี้เขาซ่อมไหลให้แม่แล้วก็ว่าไหลแม่เสื่อมเนี่ย ก็ เขาฉีดไม่หมดหลอดเลยนะจ้ะ เขาปล่อยเข้าไปไม่หมดหลอดหมอตัดสินใจให้แค่ครึ่งหลอด ถ้าเขาให้หมดหลอดแม่อาจจะไม่รอดก็ได้ เพราะแม่เมาเลยเหมือนคนเมาเหล้า แต่ว่าสติไม่ขาดพร้อมที่จะแต่ว่าไม่ให้ขาดเพราะว่าแม่ฝึกไว้อะแม่กลัวเพราะว่าถ้าไปก็ขอให้ไปด้วยสติอะ เมาอะไรท่านรองขึ้นนั่งรถ สารของการที่เขาผลิตมาแก้ไขมันร่างมนุษย์เนี่ย ความต้านทานเรารับไม่ไหวอ่ะ มันมีอาการออกขนาดนั้นเลย แล้วพอดีแม่ตายบ่อยแม่เลยรู้ว่ะนี่ พอแม่แพ้ฟาร์มาลินบ่อยๆแม่ก็ช็อกน็อกบ่อยๆ ดูไม่กี่วันแม่ก็น็อกฟาร์มาลินอีกในมะม่วงลูกละ80 บาทน่ะ ถุงละ2 ลูกถุงละ160 บาทนะก็ตกลูกละ80 บาทเขาก็ซื้อมาให้กินเพราะแม่เขารู้ว่าแม่กินได้แต่ผลไม้ แพงเขาก็ซื้อมันขึ้นห้าง เขาก็มันขึ้นห้างแต่เขาบำรุงอ่ะบำรุงมะม่วงตั้งแต่ โตเขาก็ฉีดยาเข้าไปบำรุงไว้ไม่ให้สัตว์ไปไข่ในตัวมะม่วงฉีดเขาก็ส่งเข้าห้างเพราะฉะนั้นมะม่วงในห้าง ลูกละเกือบ100 บาทเนี่ยมันถึงไม่แพ้ไม่เสียแต่มะม่วงที่ไปซื้อตามธรรมดาธรรมดาเนี่ยเราเอามาบ่มมันจะเสียตรงนั้นเสียตรงนี้ แม่ก็เลยว่าแม่แพ้มะม่วงเมื่อแม่เพิ่งน็อกเมื่อกี่วันนี้เองแล้วอยู่ๆก็ไปทำแขนก็มาน็อกต่อแม่เลยว่ากูจะอยู่ได้แค่ไหนยังไม่รู้แต่วันนี้พระธรรมเปิดโอกาสให้ครูได้คุยกับผู้ที่จะเป็นตัวแทนครูได้ดีแม่ก็เลยพูดเรื่องพระอนาคามีจะมาช่วยโลกฝากท่านรองไว้นี่แหละจ้ะเพราะว่าการตายเพราะแม่ก็75แล้วอ่ะแล้ววันที่ มกรานี่ก็เต็มเปี้ยแล้วอ่ะจะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้หัวใจก็ผ่าตัด มีแต่ของปลอม <laughs> ท่านรองอยากพูดอะไรแม่แย่งพูดคนเดียว
ยังอยู่อีกนานอยู่
<laughs> อ๋อ
เอาไว้ให้อยู่ใช้ประโยชน์อีก
ค่ะ <laughs> พูดอ่อยๆ <laughs> ก็เลยฟ้อง
เออเริ่ม <laughs>
จ้ะ เนี่ย พลังมันเกี่ยวกับพลังหมดเลยอ่ะว่ามันพลัง ไม่รู้ถ้าเป็นธรรมะมันพูดได้อยู่แต่ถ้าเป็นทางโลกปวดหัว จ้ะ
แค่จะเหนื่อยไหมเนี่ย
ก็ไม่
พอหยุดพูดแล้วจะ
ก็คุยกับท่านนะท่านรองตั้งนานมันยังคุยของมันได้อ่ะแต่พอวางหูเดี๋ยวมันก็ไป หอบแหกๆเองแหละ